สวัสดีคุณผู้ชมครับ อยู่กับผม Drunk Story ครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการที่เราจะ playback นะครับ พวก footage พวกนี้นะครับ แบบไวๆครับ เวลาเราตัดต่องานเสร็จแล้ว แล้วเราอยากจะ playback ดูแบบไวๆเนี่ยมีวิธีไหมนะครับคำตอบคือมีครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ วิธีแรกก็คือให้เราเนี่ยลากเส้นเช็คใช่ไหมว่าแบบตรงนี้ถูกหรือเปล่าตรงนี้ใช้ได้หรือเปล่าอะไรนะครับตรงนี้ผิดไหมนะครับ อันนี้คือวิธีแรกที่ทุกคนน่าจะใช้เช็คกันใช่ไหมครับ วิธีที่ 2 ก็คือการที่เราดู แบบไวๆนะครับ ด้วยการ กด space bar ก่อนหนึ่งครั้งครับให้มันเล่นไปก่อนสักพักหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวเรามา unbox ตัวของ ตัวมอสนินจาวีกันนะครับผม
จากนั้นกด shift ค้างแล้วกดตัว L ครับ
ตัวรอบกล่องให้นะครับนี่ครับอันนี้เป็นสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนินจาวีตัว
ซึ่งถ้าเราอยากให้มันเล่นไวกว่านี้ก็กด
มอนเตอร์ที่เป็น
shift ค้างแล้วก็ตัว L ไปอีกครับ L ไปอีก
ได้
L ไปอีก L ไปอีก L ไปอีก
นะครับแพ็กเกจเขาซี
นี่ครับมันจะเล่นไวขึ้นเห็นไหม
ตัวนี้เป็น ก็จะเป็นตัวของนินจาตัวมอสก็จะมีหลากหลาย
ซึ่งทำให้เราสามารถ playback ดูได้แบบไวๆครับ ไม่ต้องมารอแบบมันรันช้าๆนะ แล้วถ้าเกิดเราอยากหยุดล่ะ อยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ กด space bar ครับ
เก็บหูฟังมอนิเตอร์ได้เก็บ
มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ
ตัวนี้ตัวเปิด
นี่คือเทคนิคที่ผมใช้เวลา
ด้านหลังก็จะมีตัวเสียบแบต
เช็คงานย้อนหลังนะครับ
เสียบแบตได้ แล้วก็
เราสามารถกด L ตัวเดียวก็ได้ครับ ปุ๊บ
เดี๋ยวเรามา unbox ตัวของ
ซึ่งการกด L ตัวเดียวเนี่ย
ตัวนินจาวีครับ
มันจะเป็นการเล่นแบบไวมากนะครับ อันนี้เอาไว้เช็คแบบว่า <laughs> เช็คแบบคร่าวๆจริงๆนะ ส่วนถ้าใครไม่อยากเช็คคร่าวๆนะครับ ผมจะใช้เป็นแบบ Shift L มากกว่า อันนั้นจะละเอียดกว่านะครับ
นินจามอสตัวจะเป็นความต่อ ตัวขาครับ
ก็วันนี้มาแชร์เทคนิคง่ายๆประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆนะครับ อยากได้ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ในช่องผมมี playlist จัดไว้ให้แล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยครับผม แล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม